ท่า planche พื้นฐานต้องฝึกยังไงบ้าง เรามาดูกันครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในการฝึกก็คือบาร์คู่นะครับ ก่อนเริ่มฝึก planche นะครับ คุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณมีพื้นฐานในการวิดพื้น หรือดึงข้อหรือ dip ให้แน่นก่อนพอสมควรครับ และถ้าคุณมั่นใจว่าคุณแข็งพอแล้ว งั้นเรามาเริ่มฝึกกันเลยครับ step ที่1นะครับเป็นการฝึกเปิดข้อต่อครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงครับ ให้สังเกตตรงข้อต่อของผมนะครับว่าจะมีการเปิดออกมาข้างหน้านะครับ step ที่2นะครับเป็นการฝึกยกสะบักของเราขึ้นแบบนี้ครับ แบบนี้คุณอาจจะมองไม่ชัด เดี๋ยวผมจะมีมุมด้านข้างให้คุณดูแบบนี้ครับ ยกสะบักขึ้นแบบนี้เลยครับ step ที่3นะครับเป็น push up hold ครับ ให้มือของเราอยู่ในช่วงหัวไหล่ของเรา และให้เราเปิดข้อต่อออกไป แล้วยกสะบักขึ้น แล้วเกร็งค้างไว้แบบนี้ครับ step ต่อไปนะครับเป็น push up hold ให้มือของเราอยู่ในระหว่างช่วงแกนกลางลำตัว และก็เปิดข้อต่อยกสะบักขึ้นแบบนี้ครับ และระดับสุดท้ายนะครับเป็นระดับเอวเหมือนเดิมครับ เราจะทำท่า push up hold แต่ให้ช่วงมือของเราอยู่ในช่วงเอวนะครับ แล้วก็เปิดข้อต่อยกสะบักขึ้นเกร็งค้างไว้ครับ